สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีคำถามมาถามท่านผู้ชม ว่าท่านผู้ชมเคยมีความรักไหม สำหรับตัวผมแล้วนะครับ ผมอะมีความรักอยู่แล้วในวัยเด็ก ซึ่งเรื่องราวต่อไปนี้ผมจะขอมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบเกี่ยวกับความรักในวัยเด็กของผม และระหว่างเรียนนั้นผมทำยังไงเพื่ออยู่ร่วมกับมันได้ งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลย
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกาย
มีเรื่องให้ช่วยไหมครับ ให้มึงช่วยติวเรียนหนังสือนะครับ อ๋อ ไม่ได้อะ แล้วแต่มึงอยากได้อะไร
เอาเงินตั้ง20 ล้านผู้หญิงสวย
โอ้ย เอาแบบง่ายๆดิ
ๆมึงจะเรียนไปทำไม
นี่แบบอยากเรียนให้แบบให้เนยประทับใจอะไรอย่างเงี้ย ให้กูจะจีบเนยซะหน่อย
อ๋อ งั้นเอาว่า มึงไปเลี้ยงชาบูก็ได้
โอเคจัดไป
วิธีการเรียนฟิสิกส์คือ ต้องทำโจทย์แทนค่าในสูตรจำตัวแปรต่างๆให้ได้แทนค่าให้ถูกแล้วมึงจะทำได้การเรียนชีววิทยา ต้องจำมึงต้องจำอย่างเดียว จำให้ได้และใช้ให้ถูก จำให้ได้ว่าส่วนนั้นคืออะไร มึงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
No.
กูจะทำไงกับมึงเนี่ย ส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะ มึงต้องหัดพื้นฐานก่อน พวกการแก้สมการบวกลบคูณหารพอมึงทำได้มึงก็หัดทำโจทย์เยอะๆมึงจะได้เข้าใจว่าแบบเจอโจทย์อย่างนี้ต้องทำยังไง
แล้วสูตรนี้มันตายตัวไหม
มันก็ตายตัวมึงต้องหัดวิเคราะห์ให้เป็นว่าควรจะใช้สูตรไหนในเวลาไหนอ่ะ เออ
เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำกัน
เออเร็วๆกูรออยู่นี่นะ
เฮ้ยตังค์ตรงนี้เราอ่ะวันนี้เราทำอะไรดี ทำอะไรวะ นะโอเครออยู่นี่นะ
เลือกจ้า เฮ้ยใครสาดน้ำใส่กูวะ
กูเอง
แล้วมึงเอากระเป๋ากูไปทำไมเนี่ย
แล้วมึงจะเลิกยุ่งกับเนยไหมล่ะ
ไม่เว้ย
มึงก็ไม่ต้องเอากระเป๋ากลับบ้านเหี้ยเอ้ย
เป็นไร
กูว่าน่ะไปแกล้ง มันเอากระเป๋าแขวนไว้บนต้นไม้อะ
เออช่างมันเถอะ
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวนี้
แต่ว่าแม่ง เราอะไอ้มาร์กเนี่ย มันต้องตัดขาดกันจริงๆแล้วอ่ะ แม่งไม่เลิกยุ่งกับเนยสักที เอาแม่งเลยดีกว่า เฮ้ยมาร์ค นายจะเลิกยุ่งกับเนยปะ
แล้วทำไมกูต้องเลิกด้วย
คนนี่หว่า
แล้วไงล่ะ
สกปรกด้วยเฮียเขาจะมาชอบมึงเหรอหน้าอย่างมึงเนี่ยนะ
กูก็มีความสามารถของกูแล้วกันล่ะ
มึงมีอะไรอ่ะโง่ก็โง่กู
เออมาคอยดู
เออ
ไปไปมึงอ่ะ
โถ่ จนว่ะสถุนไอ้เหี้ย
เธอเนี่ย ทำไมเธอนิสัยเป็นแบบนี้ หน้าตาเธอแย่นะนิสัยเธอยังแย่อีกนะ เธอกล้าขโมยเงินอาจารย์ได้ยังไงเธอเป็นคนแบบนี้ เอานี่เซ็นใบลาออก
แยกไป ผมไม่ได้ทำจริงๆครับอาจารย์
ทำไมเธอจะไม่ได้ทำครูมีหลักฐานพยานมีหลายคนมีคนเห็นหลายคนว่า เงินของอาจารย์อยู่ในกระเป๋าเธอทำไมเธอจะไม่ได้ทำ
แต่ประเด็นคือว่า
เซ็นเลย ไม่มีแต่เซ็น
ผมไม่ได้ทำจริงๆครับอาจารย์
เซ็นเดี๋ยวนี้เซ็น
โอ้อาจารย์
เซ็น
ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
เซ็นดิ ต้องเซ็นเซ็นลงไป
อาจารย์ครับ ผมมีหลักฐานในโทรศัพท์ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเธอเป็นคนทำใช่ไหม
ผมทำไรอาจารย์อาจารย์มั่วเปล่ากล่าวหาหลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน มีคนถ่ายไว้ได้ นี่วิดีโอ
ไหนครับ
ใช่เธอนั่นแหละ ครูรับไม่ได้กับนิสัยแบบนี้ในโรงเรียน ตอนแรกครูกะว่าจะให้
อาจารย์
ใบไล่ออกกับเธอแต่ มีเอกสารจากทางบ้านเธอส่งมา ครูจะให้เป็นภาคการเรียนพอ
อาจารย์นี่มันเรื่องเล็กน้อยว่ะ
ไม่เล็ก นี่มันเรื่องใหญ่
นิดเดียว
ระดับประเทศ
แกล้งกันสนุกสนุกอาจารย์
ถ้าประยุทธ์มาเองนี่ประยุทธ์มาคุยด้วยเนี่ย
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ประยุทธ์ติดงานประยุทธ์ติดงานกาชาดทอดผ้าป่าอยู่ที่วัด
อาจารย์มันไกลเกินไป
เซ็นซะ
มันนานไปเปล่า
ใบพักการเรียน2 เดือน แล้วเธอค่อยมาเรียนอาทิตย์หน้า
ถ้ามันเหมือนเซ็นเช็คมันจะเซ็นง่ายอยู่อาจารย์
จะเถียงสิเซ็นไป ถ้าครูไม่เห็นว่าเธอเป็นลูกคนใหญ่คนโตเนี่ย ครูไล่เธอออกไปแล้วเนี่ย
ถ้าผมต้องพัก กี่วันเนี่ยอาจารย์
2 เดือน
นานไปเปล่า
พักได้แล้วเริ่มต้นแต่อาทิตย์หน้าไป
ขออนุญาตครับ
เธอกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะ ครูว่าแล้ว เธอไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นหรอก หน้าตาเธอก็ดูดีมีชาติตระกูล เธอน่ะ แค่ครูเห็นก็รู้เลยว่าเป็นเทพเทวดากลับชาติมาเกิด
แล้วตอนนั้นครูพูดอีกแบบนะครับ
อ๋อลืมไปเถอะ เธอคิดว่าเธอกำลังฝันก็แล้วกัน
ทำไมครูลำเอียงอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อลำบ้านเธอลำตรงเหรอลำตรงก็ไม่สวยสิ
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอ
เนยเรามีอะไรจะคุยด้วย
มีอะไรรีบๆพูดนะเรารีบ
คือว่าเราชอบเนยอ่ะเป็นแฟนกันเถอะ
จากสิ่งที่นายทำเนี่ยนะ
เนยรู้เหรอ
เขารู้กันทั้งโรงเรียนแล้วแหละ
แต่ว่าเราทำเพื่อเนยนะ
แต่เรารับไม่ได้ถ้านายทำนิสัยอย่างเงี้ยเรารับไม่ได้จริงๆ
แล้วเธอก็เดินจากไป
แย่แต่ละ นี่แหละ แหมไปให้เอาอย่างกับพูดนะ
ไม่แห้วหรอก
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอ นั้นจะยอม
ว่าแม่ง เอาไอ้โกแม่ง
เธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก